สวัสดีค่ะเด็กๆ เย้ เรามาเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับครูศศิมาสอนวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอักษรกลางกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่1ค่ะ สามารถบอกจำนวนและพยัญชนะที่เป็นอักษรกลางได้ ข้อที่2นะคะ เขียนพยัญชนะที่กำหนดให้ได้ถูกต้อง และข้อที่3ค่ะ มีมารยาทในการเขียนนะคะ เด็กๆจำพยัญชนะทั้ง 44 ตัวได้ใช่ไหมคะ ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนฮูกแต่หวังว่าเด็กๆคงจะท่องจำกันได้เรียบร้อยแล้วนะคะ พยัญชนะทั้ง 44 ตัวเนี่ย เราสามารถแบ่งออกได้เป็น3หมู่นะคะ เป็นอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัว แบ่งออกเป็น3หมู่ได้ดังนี้นะคะ อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัว อักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัว รวมเป็น 20 ตัวนะคะ ที่เหลืออีก 24 ตัว เป็นอักษรต่ำค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอักษรกลางนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ครูบอกว่าอักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย เก่งมากค่ะ มีทั้งหมด 9 ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันให้แน่ชัดดีกว่านะคะ ว่าทั้ง 9 ตัวเนี่ยมีอะไรบ้าง และมีหลักการจำยังไง ไปกันเลยค่ะ ตัวที่1ค่ะ กอไก่ ตัวต่อไปนะคะ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ รวมทั้งหมด 9 ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหลักการจำกันค่ะ เด็กๆว่าตามครูด้วยนะคะ ไก่ จิก เด็ก ใต้ บน ปาก โอ่ง ไก่ ก็คือกอไก่ จิก คือจอจาน เด็ก คือดอเด็ก ตาย คือตอเต่า บน คือบอใบไม้ ปาก คือปอปลา โอ่ง คือออ่างค่ะ เด็กๆจำได้หรือยังคะ ครูมีใบงานให้เด็กๆทำด้วยนะคะ แต่รอรับใบงานกับครูที่โรงเรียนเลยค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆต้องจดบันทึกคำเหล่านี้ลงในสมุดนะคะ มีทั้งหมด 8 คำค่ะ และอย่าลืมฝึกอ่านด้วยนะคะ เด็กๆฝึกอ่านตามครูก่อนเลยค่ะ ตา ใบ กา ป่า จู ดี ตี อา ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ แล้วเราจะอ่านได้คล่อง และแล้วเราก็มาถึงขั้นสรุปบทเรียนกันแล้วค่ะ เด็กๆบอกครูได้ไหมคะ ว่าอักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัว มี 9 ตัว มีพยัญชนะดังนี้ ก จ ด ต ด ต บ ป อ หลักการจำ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ฝึกท่องจำกันบ่อยๆนะคะ อักษรกลางจำนวน 9 ตัว ถ้าเด็กๆจำได้ จะใช้ได้ไปจนตลอดเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย